แล้ววันนี้อยากพูดอะไรยังไงก่อนไหมคะอันดับ
เดี๋ยวพูดอะไรก่อนไหมครับ
ก็
แรก
ได้ค่ะ
เงียบค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยที่สละเวลาอันมีค่ามากันอีกนะคะ ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วอะเรื่องราวของแย้มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วแย้ไม่อยากจะมาป่าวประกาศหรืออะไรให้กับสังคมได้รับรู้เลย แต่ว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยในเน็ตอะคือแย้เป็นคนที่นึกถึงความคิดเห็นของคน นึกถึงคนทั่วไปว่าเขามองเรายังไง แล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจว่า จริงๆมันเป็นเรื่องคนสองคนน่ะแต่สุดท้ายพอคนเริ่มรู้อะจริงๆตั้งแต่เลิกกับคุณหมอมาเนี่ย แย้ไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเลยทั้งสิ้น นะคะ แล้วก็ ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่อยากจะพูดด้วย อยากจะเก็บไว้เป็นความลับเฉยๆ เพราะมันก็เสียหายกับแย้มากแล้วอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่กระแสมันแรงมากในโลกโซเชียล มันทำให้เรา มันไม่ได้กระทบแค่ตัวแย้คนเดียว มันไปถึงคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ ญาติวงตระกูลของแย้ด้วย ดังนั้นแย้ก็เลยต้อง รบกวนขอให้พี่ๆได้ มีโอกาสได้ฟังคำชี้แจงของแย้บ้างค่ะ
สิ่งที่อยากจะออกมาชี้แจงวันนี้ คืออะไรคะ
จริงๆจริงๆเรื่องชี้แจง จริงๆอยากให้พี่ๆได้ลองตั้งคำถามแย้มามากกว่าค่ะ แย้ก็ไม่รู้จะลำดับยังไงดีอะค่ะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับสาเหตุที่จะต้องทำให้เราเลิกกันนะครับ
สาเหตุที่เลิกกันเพราะอะไรคะ
ค่ะ สาเหตุที่เลิกกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันค่ะ
9 ปีที่ผ่านมานี่เราไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเลยเหรอฮะแย้
9 ปีที่ผ่านมาแย้เรียนรู้กับเขามาตลอด แต่แย้ยอมรับว่าแย้เนี่ย ค่อนข้างจะปรับ ค่อนข้างจะเปลี่ยนตัวเองค่อนข้างเยอะตั้งแต่เริ่มต้น เนื่องจากว่าแย้รักเขามาก ตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่เป็นแฟนกันใหม่ๆ แย้ก็รักเขามาก แล้วแย้ก็ยังเด็ก ทำให้แย้เนี่ยเชื่อฟังเขาทุกอย่าง เคารพเขาทุกอย่าง สิ่งที่เขาสั่ง สิ่งที่เขาสอนทุกอย่าง แย้ทำตามหมด จนกระทั่งบางทีเนี่ยเราก็จริงๆแย้ไม่ได้เป็นคนที่จะเชื่อฟังใครขนาดนั้น แย้ยอมรับว่าตอนเด็กๆแต่สมัยที่แย้มี puppy love แย้ก็จะเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนเป็นผู้นำคอยสั่งแฟนให้ทำนู่นทำนี่ อันนี้ก็ยอมรับว่าแย้ก็เปลี่ยนตัวเองมาก เปลี่ยนแบบจากคนที่ ลุกขึ้นมาชี้นิ้วสั่งก็กลายเป็นคนที่เป็นเหมือนนอบน้อมแล้วก็เชื่อฟังเขาทุกอย่าง ก็ด้วยแน่นอนว่าด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุอะไรต่างๆ เราก็ต้องเคารพและเชื่อฟังเขา ค่ะแล้วแย้ก็คิดว่าการที่แย้เปลี่ยนตัวเองเนี่ยแย้ก็เปลี่ยนและแน่นอนว่าชีวิตคู่และการเปลี่ยนตัวเองมันต้องมีความแบบ ความอดทนอยู่แล้ว แล้วแย้ก็คิดว่าแน่นอนแย้รักเขาแย้ทำแบบนี้พอแย้รักเขาแย้อยากให้เขามีความสุข แล้วแย้ก็เปลี่ยนตัวเองเพราะแย้อยากให้เขามีความสุข แล้วแย้คิดว่าความรักแย้ มันจะทำให้อุปสรรคอย่างเงี้ยสิ่งที่เรากำลังอดทนสิ่งที่เราไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ยมันก้าวผ่านไปได้ แต่สุดท้ายเนี่ย มันเหมือนกับ เราก็ต้องถอยออกมาเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่แย้สะสมมานานตรงเนี้ยค่ะแย้ก็มันก็มีจุดแตกหักด้วยที่ทำให้แย้ เลิกกับเขา
จุดแตกหักนี่พอ
เป็นเพราะว่าเราชอบปาร์ตี้
จุดแตกหักของเรามัน
จะบอกได้ไหมฮะ
ปะคะ
คืออะไรครับ
เป็นเพราะเราชอบปาร์ตี้แบบว่าชอบแบบว่ากลับเที่ยวอะไร
จุด แตกหักอะไรที่ทำให้เรา
ที่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราสังสรรค์ลด
อย่างนี้ปะคะ
ถ้าอย่างนั้นเอาเรื่องสังสรรค์ก่อนเพราะว่าประเด็นเรื่องสังสรรค์ตอนนี้แย้ถูกทุกคนเลยจะมองว่าแย้เป็นผู้หญิงปาร์ตี้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการปาร์ตี้ของแย้มันไม่ใช่
ลงไม่
แย้มีเคอร์ฟิวซึ่งเป็นสิ่งที่คุณหมอสั่งสอนมาตลอดแล้วก็เป็นกฎอยู่แล้วว่าแย้ต้องกลับบ้าน สี่ทุ่มครึ่ง และแย้ปฏิบัติมาตลอดทุกคนจะรู้เพื่อนแย้ทุกคนก็จะเห็นว่า สี่ทุ่มครึ่ง ปุ๊บแย้ก็กลับบ้านแล้วแต่ถ้าแย้จะอยู่เลย สี่ทุ่มครึ่ง ก็คือคุณหมอจะมาอยู่กับแย้ด้วยตลอดถ้าวันไหนแย้อยู่ถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้คุณหมอก็จะมาด้วยตลอดนะคะก็เป็นสิ่งที่แย้เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดในเรื่องของปาร์ตี้นะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องปาร์ตี้ถ้าได้มีโอกาสย้อนกลับไปดู IG แย้เนี่ยเป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารซึ่งแน่นอนว่าแย้ทำธุรกิจเนี่ยแย้ทำธุรกิจหลายอย่างทั้งเครื่องสำอางทั้งบริษัทโฆษณาแล้วก็ทำร้านอาหารทำร้านขนมด้วยนะคะด้วยที่ธุรกิจเราเยอะเราไม่สามารถจะอยู่บ้านได้ยังไงเราก็ต้องออกมาข้างนอกและสมัยนี้คนที่ทำงานด้านเอเจนซี่ PR โฆษณาก็จะทราบดีว่าการประชุมกลางวันเนี่ยมันน้อยส่วนใหญ่สมัยนี้ก็จะเริ่มต้นประชุม 2-3 ทุ่มดังนั้นเราก็เลยต้องโอเคเราก็ต้องเอาใจคุณลูกค้าเป็นหลักว่าถ้าสะดวกเวลานี้ได้แล้วกลางวันแย้ก็ค่อนข้างงานเยอะอยู่แล้วดังนั้นการประชุมมันก็จะเกิดขึ้น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรประมาณนั้นแต่แย้ก็ไม่เคยกลับหลัง สี่ทุ่มครึ่ง นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แย้เชื่อฟังคุณหมอมาตลอดและแย้ก็จนทุกวันนี้วันที่ ไม่มีคุณหมอแล้วแย้ก็ยังเชื่อฟังเขาเชื่อฟังในคำสั่งสอนที่เขาเคยปูทางไว้ให้กับแย้ค่ะ
เหมือนล่าสุดคุณหมอจะบอกว่าแย้ใจร้อนไปเอง กับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แย้ยอมรับว่าแย้ใจร้อนแย้ใจร้อนจริงเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานแล้วก็ขอย้อนกลับไปที่จุดแตกหัก คือปกติแย้กลับบ้าน สี่ทุ่มครึ่ง แล้ววันนั้นแย้ก็ไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านหนึ่งแถวทองหล่อนะคะแล้วเพื่อนๆก็ จะไปเที่ยวต่อไหมแย้ก็รู้สึกว่าอยากไปต่อเพราะว่าก็ไม่ได้เที่ยวมานานแล้วนะคะก็เลยโทรหาคุณหมอเพื่อที่จะบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวขอไปต่อนะ จะตามมาด้วยไหมอยากให้ตามมาแต่คุณหมอก็ไม่ได้รับสายเลยค่ะไม่ได้รับสายตั้งแต่ประมาณช่วง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม ถึงประมาณเที่ยงคืนคุณหมอไม่รับสายเลยแล้วแย้ก็พยายามติดต่อเขาตลอดก็ติดต่อไม่ได้แย้ก็ให้เพื่อนพยายามช่วยกันโทรเพราะว่าเพื่อนๆก็อยากให้เราไปต่อ ก็โทรไม่ติดเลยแย้ก็เลยทิ้งไลน์ไว้ว่าถ้างั้นเดี๋ยวแย้จะไปเที่ยวนะยังไงตัวเองตามมานะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะตามมาอยู่แล้ว ก็เลยไปเสร็จปุ๊บคุณหมอติดต่อกลับมาตอนเที่ยงคืน แย้ก็รับสายแล้วก็เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนแย้ก็อ๋ออยู่ที่นี่ค่ะกำลังเที่ยวอยู่ แล้วเขาก็ว่าแย้ว่าทำไมไม่กลับบ้านแต่งงานแล้วทำไมยังเที่ยวอยู่ทำไมถึงสำมะเลเทเมาจะไม่ปาร์ตี้สักวันได้ไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณหมอพูดมา แล้วแย้ก็ถามว่าแล้วคือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยคือเขาอะพยายามที่จะชวนตัวเองแล้วอันนี้แย้ก็ยอมรับค่ะว่าแย้ก็อยากไปจริงๆเพราะว่าไม่ได้เที่ยวมานานนะคะ ก็ชวนแล้วใน LINE โทรไปก็ไม่รับตั้ง 3-4 ชั่วโมงหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็ไม่ได้ตอบคำถามตรงนี้นะคะแต่แย้ก็โอเคถ้าไม่ตอบเราก็รับฟังคำที่เขาว่าเรามาก่อน จะได้ใจเย็นแย้ก็ฟังแล้วแย้ก็ได้แต่ค่ะโอเคค่ะจนกระทั่งแย้กลับถึงบ้าน พอแย้กลับถึงบ้านปุ๊บก็เหมือนเดิมเขาก็ว่าเราเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็คือเจอตัวแล้วเขาก็ว่าประโยคเดิมเหมือนเดิมเป็นแพทเทิร์นมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อึดอัดมากแย้ก็นึกไปถึงว่าสิ่งที่แย้ สะสมมานานทั้งเรื่องการเปลี่ยนตัวเองนู่นนี่ แย้ก็เลยรู้สึกมันไม่ไหวแล้วอะณจุดนั้นแย้ก็เลย ถอดแหวนแต่งงาน แล้วก็วางไว้ที่เขาวางไว้ที่หน้าเขา แล้วแย้ก็ไปเก็บของบางส่วนสำคัญที่แย้เก็บออกมาได้ แล้วก่อนที่แย้จะออกจากห้องแย้ก็บอกคุณหมอว่า เขาคงไม่ดีพอสำหรับตัวเองหรอก
มันไม่ได้เป็นการว่าเราเก็บเสื้อผ้าแล้วออกมาเลย
คือแย้เก็บแค่ของ
เหมือนในข่าวมัน
บางส่วนเฉยๆเพราะแน่นอนว่าไม่มีทางเก็บได้หมดอยู่แล้วสำหรับตัวแย้เองแย้ก็เก็บของแค่บางส่วนเฉยๆแล้วแย้ก็ออกไป
วินาทีนั้นคุณหมอว่าไงบ้างอะฮะแย้
ตอนที่เราถอดบัตร
คุณหมอมองหน้าอย่างเดียวไม่พูดอะไรค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเพราะว่าคุณหมอก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวเราก็กลับมาเพราะว่าแย้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมแล้วก็เชื่อฟังเขามาตลอดนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่คืนวันที่16เมษายน และ วันที่20เมษายนคือวันเกิดแย้ มันเป็นวันเกิดที่แบบ มันเป็นวันเกิด ที่มันเศร้ามากอ่ะคือเราก็คิดว่า มันต้องมีเซอร์ไพรส์ป่ะว่าแบบเราหายไปจากบ้าน เราหายไปจากหมอมาตั้งแบบ
หลายวัน
4วัน บล็อกไลน์ยะก็ไม่ได้บล็อกโทรศัพท์ยะก็ไม่ได้บล็อกคือแบบพร้อมที่จะให้เขาติดต่ออยากให้เขาง้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ4วันอะคือแย้ก็ คือถามว่า4วันนั้นยะเครียดมากยะแบบทำไม เขาไม่เป็นห่วงเราเลยหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตายร้ายดียังไง แล้วนึกภาพดิว่าตอนเที่ยงคืนที่แย้ขับรถออกไปแบบเสียใจอ่ะเขาควรจะต้องเป็นห่วงอ่ะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าแย้มีออฟฟิศซึ่งเป็นออฟฟิศประจำ แต่ก็ไม่มีการติดต่อไม่มีอะไรเลยแล้ววันที่20 เมษายนก็แน่นอนแต่ผู้หญิงคนนึงอ่ะเพิ่งแต่งงานใช่ป่ะ มันก็มีความหวังไงว่ามันก็มีความหวังว่าแบบ ว่าเขาจะมาแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเซอร์ไพรส์ตัวเอง มันก็คือเซอร์ไพรส์ตัวเองก็คือไม่มีอะไรเลย แล้วหลังจากวันที่ 20 เมษายนซึ่งยาคิดว่ามันคือวันเกิดแย้อะแล้วมันเป็นวันที่สำคัญแล้วทุกวันเกิดแย้มันคืออยู่ด้วยกันมาตลอด 9 ปี มันอยู่ด้วยกันมา 9 ปีจริงๆ
ทุกวันนี้เขาคุณหมอได้ติดต่อมาบ้างไหมคะแย้
ได้พูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือหลังจากวันที่ 10 เมษายนเนี่ยแย้ก็ตัดสินใจตัวแย้เองแล้ว แย้ตัดสินใจตัวแย้เองว่าโอเคแย้คงต้องออกจากชีวิต ผู้ชายคนนี้แล้วแหละเพราะว่า ชีวิตคู่อ่ะมันน่าจะเป็นห่วงกันได้มากกว่านี้ไง พอแย้ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้โห ทำไม ไม่มีตามไม่มีอะไรเลยมันแปลกค่ะแย้ก็เลยโอเคแย้ก็คิดว่าเราออกดีกว่านะคะแล้วแย้ก็ตัดสินใจโอเคเริ่มต้นใหม่แล้วตั้งปณิธานแล้วว่าเราจะไม่กลับไป จนวันที่ 26 หรือ 27 เมษายนแย้ไม่แน่ใจวันนะคะ ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่แย้ยังไม่ทราบแล้วคุณพ่อคุณแม่แย้กลับมาจากต่างประเทศพอดีแย้ไม่อยากจะคุยทางโทรศัพท์ค่ะแย้ก็เลยมาเจอตัวนัดกินข้าวแล้วก็คุยว่าเนี่ย แย้เลิกกับคุณหมอแล้วนะซึ่งคุณพ่อคุณแม่แย้ก็ไม่ขัดอะไรเพราะเราก็อธิบายเหตุผลต่างๆให้เขาฟังเขาก็โอเคเข้าใจ แล้วแย้ก็ delete หมอออกจากกลุ่มครอบครัวของแย้ พอ delete ปุ๊บไม่นานค่ะเขาก็ได้ไลน์หาคุณพ่อคุณแม่ว่า แบบอยากจะให้มาทำความเข้าใจกันนู่นนี่แล้วเขาก็ บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบถ้าจะจบก็คือจะจบกันด้วยดี จะไม่มีการมา discredit หรืออะไรกันแย้ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นคือก็อยากจบกันด้วยดีอยู่แล้วอะทุกคนนะคะไม่มีใครอยากสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นค่ะ แล้ว แย้แล้วสักพักหนึ่งเขาก็โทรหาแย้ มาง้อ บอกว่าทำไมต้องเลิกกันมาขอคืนดี แต่แย้เหมือนกับ มันกลับไปไม่ได้แล้วอะแย้คิดว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้วที่แย้ถอยออกมา แย้ก็เลยปฏิเสธไปว่าจะไม่คืนดีค่ะ แล้วก็จบแค่ตรงนั้น แล้วหมอก็ไลน์บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าก็คือจบแล้วก็คุณพ่อ
เรื่อง ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้ติดกาวใจให้กันบ้างไหม
ทางคุณไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเพราะปกติทางคุณพ่อคุณแม่ของแย้เนี่ยจะไม่ค่อยมายุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกๆอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าเราก็ไม่ได้อยากแต่งงาน
ไม่ค่อยอยากจะแต่งงานจริงๆยอมรับว่าเคยบอกเลิกคุณหมอก่อนแต่งงาน
แล้วเรื่องคลิปเรื่องอะไรที่บอกว่าคุณหมอเอาคลิปมาขู่อะไรนั่นมันเป็นเรื่องจริงไหม
อันนั้นไม่ใช่คลิปโป๊นะคะหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นคลิปโป๊หรือเปล่าหรือคลิปอะไรแต่จริงๆเป็นคลิปขอแต่งงานคือเรื่องของเรื่องคือวันก่อนที่คุณหมอจะปล่อยคลิปขอแต่งงาน แย้เนี่ยได้บอกเลิกคุณหมอไปว่า ไม่พร้อมอ่ะ ยังไม่อยากแต่งงานเลยรู้สึกว่า มันยังไม่พร้อมนะคะก็บอกคุณหมอไปแบบนี้ แต่ว่าคุณหมอก็วันรุ่งขึ้นเขาก็อธิบายแหละเขาก็มีเหตุผลว่าว่าทำไมอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ต้องแต่งนะนู่นนี่เราก็หรอ แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ปล่อยคลิปวิดีโอขอแต่งงานเลยค่ะ ก็เลยแย้ก็เลยโอเค
เรื่องสินสมรสเรื่องอะไรนี่เกี่ยวข้องไหม
เรื่องสินสอด
เรื่องสินสอดอะไรที่มีข่าวว่าได้ไม่ครบบ้างอะไรบ้างอะไรเนี่ย
สินสมรส ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรไม่เกี่ยวข้องกับการเลิกกันในครั้งนี้เลยค่ะก็คือใน เรื่องสินสอดก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นสังคมอีกว่าแย้หน้าเงิน แย้หน้าเงินแย้พอได้สินสอดปุ๊บแย้ก็ ออกมาเลยแต่งงานได้แค่3 เดือนแย้พุ่งตรงนะคะคนคบกันมา 8-9 ปีเนี่ย มันคงไม่สามารถจะเฟกกันได้ขนาดนั้นนะคะส่วนเรื่องสินสอดที่มีข่าวไปว่า100 กว่าล้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแย้ขอแบ่งเป็น2อย่าง ไอตัว100 ล้านเนี่ยก็คือโรงพยาบาลและเรือนหอนะคะตรงเนี้ยเป็นทรัพย์สินของคุณหมอแต่เพียงผู้เดียวเป็นชื่อคุณหมอนพรัตน์ แล้วก็ไม่ใช่สินสมรสด้วยค่ะก็คือของคุณหมอส่วนพวกรถยนต์ต่างๆที่คุณหมอมีรถหรูก็คือของคุณหมอทั้งหมดไม่มีชื่อแย้ค่ะ แล้วก็มาที่สินสอด30 ล้าน ตรงนี้ค่ะแย้ ต้องขอประทานอภัยสื่อมวลชนแล้วก็สังคมแล้วก็ทุกคนมากๆเลยนะคะเพราะว่า ตอนที่มีพิธีมั่นแย้ได้ให้สัมภาษณ์ไปพร้อมกับคุณหมอในเรื่องของสินสอดว่า ทั้งหมดมูลค่า30 ล้าน แต่จริงๆแล้ว แย้ไม่ได้อะไร นะคะนอกจากแหวนเพชรซึ่งคืนไปแล้วต่างหูเพชรซึ่งยังอยู่ที่บ้านคุณหมอ แล้วก็กำไลเพชรที่ยังอยู่กับตัวแย้อยู่ ดังนั้น ตัวสินสอดเนี่ยก็คือแย้ไม่ได้อะไรเลยแย้อยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าแย้ไม่ได้อะไรจากตรงนี้แต่แย้ไม่ได้เป็นเหตุผลในการเลิกกันเนื่องจากว่าเรื่องสินสอดก่อนที่จะเข้าพิธีมั่น แย้ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการตกลงกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณหมอรู้สึกว่าอยากจะให้สมเกียรติสมฐานะของแย้ อยากจะแบบเหมือนกับให้การแต่งงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูดีสำหรับตัวแย้และครอบครัวแย้ แย้ก็เลยได้โอเคเคารพการตัดสินใจแล้วก็เชื่อฟังคุณหมออยู่แล้ว อะฮะแล้วทางคุณพ่อคุณแม่แย้ก็ไม่ขัดอยู่แล้วว่าถ้าจะเอาทั้งเงินสดเอาทั้งทองหรืออะไรวันนั้นเนี่ย คืนไป เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ว่านี่คือชีวิตคู่แล้วแย้เองก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะต้องเอาเงินมาทำไมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือชีวิตคู่อยู่ดีก็คือแย้ก็ต้องอยู่กับคุณหมอไปชั่วชีวิตอยู่ดีดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรว่าที่จะต้องเอาสินสอดมาทำอะไรดังนั้นแย้ก็เลยไม่เอาสักอย่างค่ะ
อย่างบอกว่าจริงๆแล้วที่ไม่อยากแต่งงานส่วนหนึ่งเพราะว่า เรากับบ้านคุณหมอไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่
อ๋อ เรื่องแย้กับทางครอบครัวคุณหมอใช่ไหมคะ
ที่ว่าต้องมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบ
ถูกบีบบังคับอะไรมากไปหรือเปล่าในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้แย้
จริงๆเขาก็ไม่ได้บีบบังคับอะไรนะคะแล้วก็แย้ขอยืนยันด้วยว่าแย้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับครอบครัวของคุณหมอนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
หลังจากนี้วางแผนอนาคตของตัวเองไว้ยังไงให้กับคุณหมอ
<chuckles> ตอนนี้วางแต่ตัวเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เดินออกมาได้มากพอสมควรแล้วแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำงานการที่เราได้มีอิสระในความคิดการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีความสุขกับการที่ได้ดูแลครอบครัวอยู่ค่ะ
แต่คนมองว่าเหมือน
จากที่คุณหมอ
จริงจริงๆมันคบกันมานานแต่พอมาแต่งแล้วมัน ระยะเวลามันสั้นจริงมันเกิดอะไรขึ้นมัน
มันสั้น
เข้าใจ
แตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ยอมรับว่าแย้เนี่ย ไม่ได้อยากจะแต่งงานแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันด้วยความรักมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเรารักเขานี่เรารักเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้คือตอนเนี้ยแย้กำลังมีความสุขกับการทำงานมากส่วนคุณหมออายุ44ซึ่งคุณหมอแน่นอนว่าเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจคุณหมอว่าเขาก็ต้องอยากแต่งงานแล้วอยากมีลูกแล้วเดี๋ยวใช้ไม่ทันเราก็โอเคเราก็เชื่อฟังแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณหมอทั้งหมดนะคะแล้วแย้ก็โอเคแย้ก็แน่นอนว่าเราเองก็อยากมีลูกเหมือนกัน
แล้วไม่คิดจะให้โอกาสแบบ
นะคะ
แล้วมันมีปัญหาอะไร
นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณหมอ
เจรจากัน
อะพอมาอยู่ร่วมกัน
มาง้อแบบจริงๆจังๆคิดยังไงครับ
ต่อเหรอ
เอายังไง
เพราะมัน
มาง้อมาง้อ
ถ้าง้อเหรอคะ แย้คิดว่าแย้ไม่กลับไปค่ะเพราะว่าแย้เจ็บมากนะคะตั้งแต่ วันที่แย้ออกมาจากบ้านเขาแย้เจ็บแล้วก็ ที่สำคัญก็คือแย้รู้สึกว่า จริงๆแล้วอะถ้าเราออกกันมาแล้วอะเราเลิกจากกันน่ะ เราก็ควรจบกันด้วยดีอะ แต่ว่ามันก็มีหลายกระแสที่มีการโพสต์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปัญหา
อย่างประเด็นที่ออกมาก่อนหน้านี้เขาบอกพี่แย้บอกว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนทาส คำพูดคำนั้น
โอเค เรื่องทาสนะคะคือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะแย้ไม่ได้พูดถึงขั้นว่าตัวเองเป็นทาสหรอกเพราะว่าแน่นอนว่าทาสมันก็ไม่มีมานานแล้วนะคะ <chuckles> แล้วก็ทางคือเรียกว่าเหมือนกับเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเรา ทำงานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยบางทีเรากลับไปบ้านเราก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแลกซ์ แต่พอกลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เราก็ต้องแบบ มันก็ต้องมาดูแลมาเอาใจอีกมากมายอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อย
แย้ได้อ่านที่คุณหมอเขาโพสไอจีล่าสุด
อันไหนอะคะ
ล่าสุดที่เมื่อคืน
ให้เคลียร์กัน
ที่เขายังอยากให้
อยากให้เคลียร์ก่อนที่จะมาแถลงอยากปรับความเข้าใจ
ความเข้าใจก่อนเลย
แย้คิดว่าไม่มีอะไรต้องเคลียร์นะคะเพราะแย้ก็เคลียร์ตัวเองแล้วเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแย้มีเวลาได้ทบทวนตัวเองเยอะ นะคะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจากคนรอบข้างมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้ว ที่แย้ออกมาถึงแม้ว่าจะออกมาโดยที่ ไม่ได้อะไรมาเลยก็ตามแต่ว่าทุกวันนี้แย้ก็ยังเคารพ แล้วก็ยังรักคุณหมออยู่เหมือนเดิม
อย่างในอินสตาแกรมคุณหมอมีการเขียนว่าเหมือนมีการนอกใจกันเกิดขึ้นแล้วยังมีคนมาแฉด้วยว่าตอนที่เราไปเกาหลีมีผู้ชายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรื่องนอกใจเรื่องมือที่3ไม่มีแน่นอนส่วนเรื่องไปเกาหลีนี่แย้ยกขโยงคนไปกันเยอะมากก็คือมีคุณพ่อคุณแม่มีน้องชายมีแฟนน้องชายด้วยนะคะแล้วก็มีทีมงานของแย้ซึ่งก็มีผู้ชายนะคะแต่ว่าไม่มีแน่นอนค่ะ
แล้วฝ่ายผู้ชายอะค่ะเขามี
ฝ่ายคุณหมอไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
แต่
แย้เสียใจแบบ มันเหมือนกับมันคือ แย้ตอนนี้อายุ29ใช่ป่ะ แล้วคืออารมณ์มันเหมือนกับเราคบเราอยู่กับเขามา9 ปีอ่ะมันก็คืออ่ะพูดง่ายๆก็คือมันคือ10 ปี แล้ว10 ปีอ่ะพี่มันมีอะไรที่มันอยู่ด้วยกันมาแบบเยอะ เราก็จะไม่โทษเขาว่าเขา คือแน่นอนคนเราทุกคนมีข้อเสียแต่แย้ก็ยอมรับว่าแย้ก็ผิดเองที่เราแบบ เราก็คิดว่าความรักมันทำให้ทุกอย่าง มันผ่านมาได้อะแล้ว10 ปีอะคือ10 ปีที่เราอยู่ตรงเนี้ย ภาพไหนมันก็คือหมออะมันหันไปทางไหนมันก็คือหมอหมดเลยอะเรายังไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งอะเหมือนเราต้อง มาพูด เรามาอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวอะ ทั้งที่แบบเมื่อ3 เดือนที่แล้วอะ เมื่อ3 เดือนที่แล้วมันก็ยังอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเที่ยวแล้วเราก็ตัดสินใจออกจากบ้านมา
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าในช่วงระหว่างแต่งงานมันมีปัญหา
มันเกิด
ปัจจัย
คือมันดูจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่เคลียร์ได้แต่ว่ามันกลายเป็นปัญหาหลักที่เราเอามาบอกว่าเราจะหย่าเพราะว่าเขาไม่ให้เราเที่ยว
มันอย่างที่แย้บอกไปนะคะแย้ไม่ได้บอกว่าเรื่องเที่ยวเลยเพราะแย้ก็ไม่ได้เที่ยวเพราะแย้ก็ทำงานแล้วก็มีความสุข
แต่ว่าวันนั้นที่เราบอกว่าเราไปเที่ยวมาแล้วก็ติดต่อหมอไม่ได้พอกลับไปหมอเขาก็
ค่ะ
ว่าเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหมอต้องมาว่าเราแล้วเราก็ออกมามันเป็นแค่เรื่องเที่ยวจริงๆใช่ไหม
สำหรับแย้มันไม่ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าแย้เคยบอกเลิกกับคุณหมอแล้ว แล้วก็ไม่สำเร็จ แล้วเอาจริงๆก็คือก่อนที่จะมีพิธีหมั้นวันที่ 17 มกราแย้ก็บอกเลิกคุณหมอแล้ว แต่แย้ก็ยอมรับว่าคือมันก็ยังรักอ่ะ มันก็ยังรักอยู่อ่ะ แล้วพอเขาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็แบบ เรา
ใจอ่อน
ก็ใจอ่อนอยู่แล้ว ก็อย่างที่เราเห็นในสื่อว่าเวลาคุณหมอพูดอะไรเราก็จะรู้สึกแบบอยากจะคล้อยตามทุกอย่าง ซึ่งแย้ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด
แต่คนมอง
แต่
แสดงว่า
ว่าเหมือนแบบว่าเราทนมา 9 ปีแล้วทำไมกับแค่เรื่องแค่นี้ทำไมเรายังทน
พอมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมัน
มันเป็นเรื่องสะสมมันเป็นเรื่องสะสมค่ะ
ไม่ได้อะไรเงี้ย
อย่างที่แย้บอกเรื่องทัศนคติ แต่ในเรื่องทัศนคติแย้ไม่อยากจะแจกแจงว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะส่วนตัวมาก
นอกจากทัศนคติอายุที่ต่างกันมีส่วน
ๆแย้คิดว่าอายุไม่เกี่ยวนะคะ แย้คิดว่าหลักๆเลยคือทัศนคติงานและไลฟ์สไตล์ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าแย้ทำธุรกิจ ซึ่งมันต้องอยู่นอกบ้าน ส่วนคุณหมอ enjoy อยู่ในบ้านมาก คุณหมอจะเป็นคนชอบดูหนัง จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีความสุขอยู่ในบ้านแต่ตัวแย้เองเนี่ย
อืม
แบดแย้ก็ไม่เล่น ฟิตเนสแย้ก็ไม่ได้เล่น หนังแย้ก็ดูไม่ได้ คือเหมือนกับมันไม่ตรงกันหลายอย่าง
คือ
แปลว่าอยู่
9 ปีเนี่ยที่คบกันคือต้องรู้สิว่าแต่ละคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
แย้รู้
หรือว่าพอมาใช้ร่วมชีวิตร่วมกันจริงๆแล้วมัน
เออแล้วทำไมแล้วทำไมคิดว่า
มันอึดอัดหรือมันอะไรเกิด
พอมันใช้ชีวิตร่วมกันหรือ
แย้รู้
ขึ้น
ยังไงมันก็ต้องรู้ว่าคนเนี้ยไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนี้อีกคนนึงเป็นไลฟ์สไตล์อย่างนี้แล้วทำไมถึง
พอมา
ตัดสินใจ
เออยัง
จริงๆ
แต่ง
ไงอ่ะ
แล้วมัน
แย้รู้มาตลอด และแย้ก็เปลี่ยนตัวเองมาตลอด และแย้ก็ทำใจรับกับมันมาตลอด แย้ไม่เคยมี moment ที่จะไปฟุ้งฟิ้งกับหมอหรือทานข้าวนอกบ้านหรืออะไรเลย แย้ก็เคยชวน
พอมันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วทำไมยังแบบ
ทั้งพูด
ยัง
มันยังเหมือนแบบเออมันถึงขนาดนี้อ่ะ
อยู่มาได้ตั้ง 9 ปีคบมาตั้ง 9 ปีก่อนแต่ง
มีไหมคะที่หมอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่แย้บ้างอะไร
อืม
อันนี้แย้อยากให้ลองถามคุณหมอมากกว่าค่ะ เพราะว่าแย้ก็ตอบแทนเขาไม่ได้ค่ะ
คือง่ายๆมันเป็นความอึดอัดใจสะสมอย่างเงี้ยเหรอ
สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าคุณหมอเขา เปลี่ยนแปลงหาเราหรือเปล่าหรือเราเปลี่ยนแปลงหาคุณหมอมากเกินไป
ถ้าแย้ในส่วนของหมอเนี่ยให้คุณหมอเขาได้พูดละกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของแย้เนี่ยแย้ก็เปลี่ยนตัวเองเยอะนะคะ จริงๆแย้ก็เป็นคนที่สนุกสนานตลกโปกฮาบางทีก็มีพูดทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแย้ก็แบบแย้ก็ทำให้เขาทุกอย่าง แล้วปกติแย้จะเป็นคนที่ไม่ได้ขึ้นมา take care ใครเท่าไหร่ เพราะว่าลำพังชีวิตตัวเองก็เหนื่อยอยู่แล้ว ไหนจะแต่งหน้าไหนจะนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ คือหลายคนจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำก็ไม่ต้องแต่งหน้าสิ ไม่แต่งหน้าก็ไม่มีใครจำแย้ได้ หรืออะไรมันคืองานของเราอะแล้วคือการแต่งหน้าแต่งตัวนู่นนี่นั่นมันใช้เวลาเยอะมาก แล้วเราก็ต้องมาดูแลอะไรเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยอธิบายให้หมอฟังไหมคะว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยให้เขาเข้าใจเราอะ
เคยอธิบายค่ะ แล้วจริงๆก็
แล้วเขาว่ายังไงมั่ง
เขาก็เข้าใจ
อ่ะ
เขาก็เข้าใจว่าเออเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ว่า
ว่าเรา
แล้วแต่
แต่พอมาแต่งแล้วอยู่ด้วยกันกับ
เออแล้วมันคือยังไงเขาเข้าใจแต่ทำไมมัน
ไม่ว่า
จริงๆมันก็ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วค่ะ
ดูมัน ก็ขัด
จริงๆการเป็น working woman เลยมันมีส่วนให้ชีวิตคู่เรามีปัญหาไหม
ยอมรับค่ะ เพราะว่าคนที่เป็น working woman เนี่ยก็คือคนที่เป็นช้างเท้าหน้า ซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับทางแย้และคุณหมออ่ะเป็นช้างเท้าหน้าเพียงแต่มีช้างตัวหนึ่งซึ่งคือแย้เป็นช้างตัวที่พยายามที่จะเป็นเท้าหลังแต่ไม่สำเร็จค่ะ
อย่าชัดเจนขนาดนี้แล้วก็คือไม่มีโอกาสคืนดีศูนย์เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะ
คือเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแย้ไม่กล้าตอบตอนนี้จริงๆเพราะว่า
เราเคยกลับมามองตัวเองไหมว่าเราก็มีส่วนผิดเพราะว่าเท่าที่ฟังดูมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นแต่ว่า9 ปีที่ผ่านมามันกลับเราไม่ได้หันกลับมามองตัวเอง
ค่ะแย้ยอมรับว่าแย้ขอรับความผิดทั้งหมดไว้ดีกว่าว่าแย้เนี่ยไม่คู่ควรแล้วก็ไม่เหมาะสมกับคุณหมอจริงๆนะคะ
แต่มันมี
อืม
ถ้ามีวันนี้แย้คงไม่อยากแล้วค่ะคงกลัวกลัวมากแล้วอะกลัวจริงๆ
แย้แต่ถ้าเกิดว่าตอน
ขอถามนิดนึงมันมีประเด็นข่าวว่าที่เลิกกันครั้งเนี้ยเพราะว่ามันจะมีโปรโมทสินค้าอะไรเงี้ยแบบว่า
เลิกกันสร้างกระแส
กลายเป็นว่าสร้างกระแส
สร้างกระแสอะไรเงี้ยคือ
เหมือนเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นการสร้างกระแส
ว่า เหมือนแบบเคสของดาราที่ผ่านมา
มีแบบพาให้แย้จุดธูปสา
อืม
ใช่
บานอะไรอย่างเงี้ย
จริงมันมี
จุดธูป
ไม่เป็นไรฮะวางไว้เลยวางไว้เลย
ข่าวมันมีกระแส
เอา
วางไว้
มันมี
วางไว้
เลยวาง
อะไรเงี้ย
เลยค่ะ
ว่าแบบอยู่ดีมันแบบ
หลายคนมองว่าเป็นการสร้างกระแสเพื่อจะโปรโมท
สร้างกระแส
เพื่อโปรโมท
สินค้า
เหมือน
อะไร
หรือสร้างอะไรสัก
เคส
สักอย่างหนึ่ง
อย่าง
ใช
นิวเคลียร์เท
่
เหมือน
อ๋อ
สลาหรืออะไร
เคสหลายๆเคส
โอเคก็คือตอนมันจะมีอันหนึงที่เป็นจอดำของแย้
เออ
อันนั้นอ่ะเป็นโปรโมทกิจกรรมซึ่งแน่นอนว่าแคปชั่นของเซเลบทุกคนที่ลงเนี่ยก็คือตรงกันอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะแต่เรื่องอื่นเป็นความจริงทั้งหมดไม่เกี่ยวกับการโปรโมทค่ะ
แต่การเลิกกันครั้งนี้ไม่ใช่การโปรโมทผลิตภัณฑ์หรือสินค้า
โปรโมท
เออหรืออะไรยังไงของทั้งคู่
ไม่มีค่ะ ไม่
เออ
ไม่ได้จับมือกันเพื่อจะมาโปรโมทใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนมองว่าแบบ
เรื่องนี้มัน sensitive มากมันเราก็ผู้หญิงคนนึงอะแล้วสังคมไทยก็รู้กันอยู่ว่าแบบถ้าแต่งงานแล้วก็คือแต่งงานแล้วอะเรานึกภาพอนาคตสมมุติว่าถ้าเราคิดจะมีสามีหรือใครสักคนอีกก็คงจะไม่ค่อยมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว
ถ้าสมมติผ่านไปเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งกลับมาดีกันคนจะมองว่าแบบเหมือนนี่เราโปรโมทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะมี
อืม เมื่อกี้บอกอนาคตไม่แน่อาจจะเออ
เอออนาคตไม่แน่อะไรเงี้ย
อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องน่าอายมากกว่า
อ่าฮะ
อืม
มันถ้าแย้กล้าทำอย่างนั้นได้นะแย้ทุเรศตัวเองอะเออแย้ไม่
อ่า
แย้จ๋าตอนนี้ถ้าเกิดคุณหมอดูอยู่แย้มีอะไรอยากจะพูดถึงคุณหมอกับฝากไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไหว ก็อยากจะฝากถึงคุณหมอนะคะว่าก็ขอบคุณมากตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมาก็สั่งสอนแย้ให้แย้ได้เข้มแข็งได้ให้แย้ได้ดูแลตัวเองได้อย่างที่พี่หมอเคยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่หมอไม่อยู่แล้วเขามีลูกแย้ก็จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแลลูกเขาให้ได้ซึ่งทุกวันนี้แย้ก็ได้รับคำสั่งสอนจากพี่หมอมาเยอะนะคะแล้วก็อยากจะให้เก็บแต่ความทรงจำดีๆเก็บแต่เรื่องราวดีๆซึ่งมันผ่านมาเยอะมันผ่านมาเยอะค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าใช่ไหมคะ
แย้ไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่ต้นค่ะ
การแต่งงานครั้งนี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคะ
บทเรียนเหรอ บทเรียนของแย้ก็คือความรักไม่ใช่ทุกอย่าง แต่งชีวิตคู่อ่ะมันมีองค์ประกอบเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครที่แบบตัดสินใจหุนหันพลันแล่นแป๊บๆแล้วแต่งงานแย้ขอบอกเลยว่า ช่วยกันถอยหลังคนละก้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ของแย้เต็มๆเลยก็คือ ถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวเองมากๆเพื่อใครสักคนแล้วอะสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ทนไม่ได้อยู่ดีเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่ดี
เข็ดกับการแต่งงานไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
เข็ดกับการแต่ง
เข็ดกับการแต่งงานไหมคะ
เข็ด มันเหมือนกับคือเอาจริงถ้าแย้ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยหรือมีคนรู้จักอะแย้ก็อาจจะ โอเคกว่านี้นะคะเพราะแต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่มันมีกระแสสังคม ด้วยความที่มันมีกระแสสังคมมากเลยอะในโซเชียลแล้วแบบเหมือนมาดูถูกเราว่าเราเกาะหมอกินอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบ มันเสียใจอะทำไมผู้หญิงคนเรา จะหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรอเพราะว่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะแย้ไม่ คือหมอคุณหมอจะสอนแย้ตลอดว่าให้ดูแลตัวเองให้ได้และแย้ก็ทำมาตลอด ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลตัวเองทั่วไปรวมไปถึงเรื่องเงินด้วยต่างๆซึ่งแย้ก็ไม่เคยขอหมอเลยนะคะ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ